สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่เดี๋ยวมาไลฟ์สดกันหน่อยนะครับสำหรับกรณีเรื่องคนคร นะครับสำหรับหลายๆท่าน ที่อยากรู้นะครับ อยากรู้ เรื่องราวความเป็นมายังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพูดให้จบภายในวันนี้เลยนะครับ ผมก่อนครับพี่บูม55 FC ชัมเบอร์นะครับเข้ามา สอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าความเป็นมาเป็นมายังไงนะครับ ก็มาดิฮูนะครับคนเรานะครับ พูดความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามานะครับ หลายๆท่านก็อยากจะรู้นะครับ อยากจะรู้ถึงความเป็นมานะครับ แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับมีทั้งข้อดี และ ข้อเสียนะครับ เหรียญมีสองด้านนะครับแต่ว่าอยากจะ พูดนะครับ ให้หลายๆท่านนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับผมก็อึดอัดตัวเองมานานพอสมควรนะครับแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน นะครับแต่สิ่งที่เราอยากจะพูดนะครับอยากจะพูดผ่านตรงนี้เลยว่าคือความจริงที่อยากจะพูดแล้วก็อึดอัดมาพอสมควรนะครับก็ทำให้หลายๆท่านไม่สบายใจก็มีนะครับ คนเรานะครับถ้าเราไม่พูดนะครับมันก็ไม่จบสักทีนะครับผมก็เข้าใจถึงพี่โบ๊ท นะครับผมก็เข้าใจถึงพี่โบ๊ทนะครับว่า ก็อยากให้ออกมาพูดนะครับ พี่โบ๊ทนี่ก็เป็นพี่ที่นับถือพี่เขาอยู่นะเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดเลยดีกว่านะครับ หรือพี่โบ๊ทนะครับออกมาพูดว่าเซียนมวยชื่อดังคนหนึ่ง จ้างคนครล้ม นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็หมายถึงผมนี่แหละนะครับผมบอกเลยว่าหมายถึงผมนี่แหละ แต่ความเป็นมานะครับไม่ได้เป็นจริงอย่างที่พี่โบ๊ทได้รับฟังจากปากนักมวย นะครับ เรื่องนี้ นะครับผมก็ได้คุยกับพี่โบ๊ทไปแล้วนะครับ อธิบาย ความเป็นมาทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องจริงเป็นมายังไงนะครับส่วนที่ผมผิด ผมก็ยอมรับผิดกับพี่โบ๊ทไปแล้วนะครับว่าเป็นมายังไงนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยว่าเป็นมายังไงนะครับซึ่งนะครับเรื่องนะครับ คนครเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่า ผมไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวเลยนะครับไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเลยผมก็ไปสืบมวยตามภาษาของผมแหละนะครับวันนึงผมก็ขอไลน์เข้าไป เขาก็ add ไลน์มาหาผมผมก็ add ไลน์เข้าไปแต่ผมก็ไม่ได้ทักไม่ได้คุยอะไรไปหาเขานะครับอันนี้พูดคือเรื่องจริงที่จะพูดให้ฟังนะครับใครที่เข้าใจก็ขอบคุณส่วนใครที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือวันหนึ่งนะครับผมก็ add ไลน์ไป ก็ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรนะครับเขาก็ทักมาขอตังค์ผม เขาบอกว่า พี่ครับผมขอตังค์ไปตัดผมหน่อย นะครับโดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนักมวยอยู่แล้วนะครับหลายๆคนที่ติดตามผมก็จะเห็นนะครับว่าที่ผ่านมานักมวยผมอัดฉีดตลอดนะครับผมมีแต่ให้นะครับผมไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยกับนักมวยคนไหนเลยนะครับผมมีแต่ให้อย่างเดียวนะครับฉีดยานักมวยหลายๆท่านจะเห็นนะครับอ่ะทักมาขอไปตัดผมผมไม่ได้คิดอะไรกับเขานะครับผมก็โอนให้นะครับขอไปตัดผมบอกว่าชกเสร็จจะคืนผมโดยที่ไม่ได้รู้จักแล้วก็ไม่ได้ไปหวังผลตอบแทนอะไรกับเขานะครับผมก็โอนให้เขาแล้วเขาก็เที่ยวขอตังค์ผมเรื่อยๆนะครับเขาก็เที่ยวขอตังค์ผมเรื่อยๆจนผมถามเขาว่าน้อง ขอตังค์เนี่ยเอาไปทำอะไร ผมพูดตรงๆเลยว่านักมวยทุกคนเนี่ยเวลาขอตังค์คนนู้นคนนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยคือติดพนันทั้งนั้น นะครับส่วนมากคือติดพนันทั้งนั้นผมก็เลยถามเขาว่า น้องติดสล็อตใช่ไหมเขาก็ตอบผมใช่ครับ เขาก็มาขอตังค์ผมเพื่อเอาไปเล่นสล็อตผมก็ให้เขาไปบางครั้งเขาบอกว่าไม่มีตังค์ไว้ซื้อกินไว้ใช้จ่ายเขาผมก็ให้ตามภาษาเขาผมก็ เช็คมวยของผมตามภาษาของผมว่าเอ้ยคนคอนนะครับไฟนี้เป็นไงน้องนะครับเขาก็บอกว่าผมซ้อมดีนะโดยที่คนคอนเนี่ยเดิมทีเนี่ยเขาก็เป็นนักมวยที่ประวัติไม่ดีอยู่แล้ว นะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีเสียงโห่ชกไฟล่าสุดที่เวทีสมุทรปราการเนี่ยนะครับไฟนั้น น่าจะแต่มันไม่พูดดีกว่านะครับผมก็เช็ค ตามภาษาของผมนะผมก็ถามเขาไปว่าเอ้ยน้องไฟนี้จะสู้หรือเปล่าเพราะถ้าเขาสู้เขาชนะแน่เพราะเขาดีกว่าประกบเจอเพชรสีทองเขาดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมก็ ทักสอบถามเขาก็บอกว่าผมซ้อมดีครับพี่ ผมซ้อมดีนะครับผมก็เลยบอกว่าซ้อมดีดีแล้วเดี๋ยวพี่จะได้เล่นอัดฉีดอันนี้คือคุยกันที่เริ่มคุยกันนะครับ ผมก็จะบอกเขาว่าผมจะได้เล่นอัดฉีดนะครับ แล้วพอเขาก็ พอวันต่อมาเรื่อยๆเขาก็มาทักขอตังค์ผมอีก มีวันหนึ่งผมไปพากมวยที่บุรีรัมย์ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันศุกร์ นะครับช่วงนั้นหลังจากพากมวยเสร็จผมก็สังสรรค์กับพรรคพวกนะครับ ดื่มกันเล็กน้อยเขาก็ทักมาขอตังค์ผมอีก เขาก็ทักมาขอตังค์ผมอีกบอกว่า พี่ครับผมใจจะขาดแล้ว ช่วย โอนตังค์ให้ผมหน่อยผมอยากเล่นสล็อตมากเขาบอกผม ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเขา เขาก็พูดว่าช่วยโอนตังค์ให้ผมหน่อยผมอยากเล่นสล็อตมากนะครับผมใจจะขาดแล้วพี่โอนให้ผมเถอะนะครับผมก็โอนให้เขาไป ผมไม่ได้คิดอะไรนะผมโอนให้1,000ผมยังบอกเขาอีกว่า ไว้ใช้จ่ายนะครับไว้ใช้จ่าย นะครับไว้ใช้จ่ายเขาจะไปเล่นอะไรก็เรื่องของเขาผมไม่ได้ไปคิดอะไรกับเขานะครับผมพูดเลยว่าแล้วเขาก็พูดมาอีกว่าโอนให้ผมเถอะนะครับผมจะล้มมวยไฟนี้ให้ นะครับผมจะทำงาน เขาเป็นคนที่เสนอ กับผมมาเอง แต่ผมก็ยังไม่ได้รับปากเขานะครับในค่ำคืนนั้น ผมก็ คุยกับเขาไปเรื่อยเปื่อย นะครับพอ วันต่อมานะครับ เขาลง story วิ่งนี่แหละ นะครับวิ่งผมเลยถามว่าน้องเอาไงเขาเลยว่า ผมจะเอางานครับ ผมจะเอางานนี่คือพูดจากความเป็นจริงนะครับเขาบอกว่าผมจะเอางานครับ เอางานคือจะล้ม นะครับเอางานคือจะล้มนะครับเขาบอกว่าผมจะเอางาน นะครับเขาบอกว่าเขาบอกกับผมนะผมจะเอางานแล้ว พูดตรงๆเลยนะครับวงการมวยถ้าการเอางานก็ต้องมีการมัดจำผมก็ถามเขาว่าถ้าเอางานแล้วน้องใช้ตังค์เท่าไหร่ นะครับเขาบอกว่าใช้200,000ผมก็เลยถามเขาว่า200,000น้องจะเอาตังค์ไปทำอะไร เขาก็บอกผมนะครับว่าเขาจะไปซื้อวัว จะไปสร้างบ้านนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ไปตกลงอะไรกับเขานะแล้วถ้าน้องจะล้มแล้วน้องจะเอาตังค์ก่อนเท่าไหร่เขาก็บอกว่า 90,000 แสนอ๋อผมก็คุยกับถามเขาไปแล้วผมก็ไปถามเขาว่า มีไฟไหนที่ล้มบ้างไปแกล้งหลอกถามเขาเขาก็บอกผมนะไฟนู้นไฟนี้แต่ผมก็ไม่ไปพูดนะว่าเขาล้มไฟไหนบ้างนะครับพูดคร่าวๆแค่นี้พอดีกว่านะครับแล้วก็ พอเขาบอกว่าเขาจะเอามัดจำก่อน100,000นะครับวันจันทร์เขาก็มาเร่งเอาตังค์กับผม ผมก็ไม่ได้ยังไม่อะไรเขานะครับเขาบอกพี่ผมขอก่อน 20,000ได้ไหม นะครับบอกว่าพี่ผมขอก่อน 20,000ได้ไหม นะครับผมขอก่อน 20,000ได้ไหม ผมก็ไม่ได้คุยไม่ได้ผมบอกว่า พี่ยังไม่ให้หรอก เพราะผมยังไม่ได้ไปรับปากอะไรกับเขานะครับเขาก็มาเร่งเอาตังค์ผมขอ 20,000ได้ไหมภายในวันจันทร์ ผมก็ไม่ได้ให้นะครับแล้วก็พอต่อมาเขาก็มาทักถามผมว่าพี่ มัดจำผมขอ ก่อนได้ไหม100,000 100,000ผมก็คิดนะครับผมก็คิดก่อนนี่คือพูดความจริงนะครับ พูดความจริงให้ฟังเลย นะครับ เขาก็มาเร่งเอาตังค์กับผมนะครับ มีครับแชทหลุดคือผมพูดให้ฟังก่อนครับ แชทการคุยอะไรผมก็มีนะครับผมก็มีนะครับ นี่ผมพูดนะครับ คือความเป็นจริงใครจะเชื่อก็เชื่อส่วนใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เขาก็มาเร่งเอาตังค์กับผมผมไม่ได้โอนให้เขาถ้าผมคิดอยากจะทำเขาวันนั้นผมต้องโอนให้เขาตั้งแต่วันจันทร์ พอก่อนจะเดินทางไปบุรีรัมย์น่าจะวันพุธเขาก็ทักมาหาผมอีกว่า พี่โอนมัดจำให้ผมหรือยัง ผมก็โอนไปให้เขา50,000นะครับ ผมก็โอนไปให้เขา50,000นะครับผมโอนไปให้เขา50,000นะเดิมทีเนี่ย ต้องโอนแสนแต่ผมก็คิดทบทวนตัวเองอยู่นะครับคิดทบทวนตัวเองอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะครับเพราะว่าชีวิตนี้ผมก็ไม่เคยคิดที่อยากจะไป ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วผมก็โอนผมยอมรับนะครับว่าผมโอนไปให้เขา50,000ผมโอนไป50,000นะครับแล้วก็พอ วันชกช่างเสร็จ นะครับผมก็นอนคิดอยู่ว่าเอ๊ะ ยังไงดี นะครับเอายังไงดีพอตอนเที่ยงครึ่งผมก็เลยโอนไปให้เขา50,000ผมก็โอนไปให้เขา50,000ครบ100,000ตามที่เขา มาเรียกขอตังค์แล้วก็มาเรียกตังค์กับผมผมไม่โอเคคุณอยากได้ตังค์ผมให้ผมยอมรับนะครับว่าตรงนี้ผมอาจไปช่วยนักมวย ในสิ่งที่ผิดตรงนี้ผมยอมรับเลยนะครับผมลูกผู้ชายพอกล้าทำกล้าพูดกล้ายอมรับ นะครับผมก็โอนให้เขาครบ100,000นะครับรอบละ50,000พอบ่ายสอง เขาทักมาบอกพี่ ผมโดนจี้นะ ผมอยากสู้แล้วอยากสู้ผมก็เลยบอกเขาดีแล้วน้องที่น้องสู้ ไปถามเขาเลยว่าผมพูดอย่างนี้เขาไหมดีแล้วน้องที่น้องสู้ เดี๋ยวพี่จะเล่น แล้วพี่อัดฉีดน้อง นะครับผมพูดกับเขาแบบนี้ครับเดี๋ยวพี่จะเล่น แล้วพี่อัดฉีดน้อง น้องจะได้มีกำไรกับกำลังใจชก นะครับผมก็เลยถามเขาว่าแล้วเงินที่พี่โอนไป น้องจะยังไงเขาก็โอนกลับคืนมาให้ผม50,000นะครับ เขาโอนกลับคืนมาให้ผม50,000นะครับเขาโอนกลับมาให้ผม50,000คืออย่าเพิ่งเม้นนะครับฟังผมพูดก่อนดีกว่านะครับ เขาโอนมาให้ผม50,000นะครับโอนกลับมาผมก็บอกว่า น้องจะโอนให้พี่เท่าไหร่เขาโอน50,000เขาบอกว่า50,000เขาบอกว่าเดี๋ยวผมชกเสร็จผมโอนให้ ผมก็ไม่ได้ไปเร่งไปอะไรเขานะครับพอเขาขึ้นไปชก เขาก็ชนะน็อกยก3นะครับน็อก3พอชกเสร็จลงมานะครับพอชกเสร็จ ลงมานะครับผมก็ ผมก็ถามเขา บอกว่าคนคอนไฟนี้น้องได้อัดฉีดเท่าไหร่ เขาบอกว่าได้ 20,000 นะครับเขาบอกว่าได้ 20,000 นะครับผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่อัดฉีดน้องแล้วกัน 20,000 นะครับเดี๋ยวพี่อัดฉีดน้องแล้วกัน 20,000 นะครับแล้วก็ที่เหลือน้องจะโอนคืนมาให้พี่ไหม นะครับผมก็ถามเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวผมโอนคืนให้พี่นะครับผมขอยืมพี่อีกหน่อย 10,000 ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรเขาเพราะผมรู้แล้วว่า ตังจะได้คืนหรือไม่ได้คืนผมไม่ได้ไปซีเรียสตรงนั้นอยู่แล้วนะครับจะให้ผมคืนหรือไม่ให้ผมคืนผมไม่ได้ไปบีบบังคับหรือไปผมแถมผมให้อัดฉีดเขาอีก ผมให้อัดฉีดเขาอีกนะครับ 20,000 นะครับแล้วก็เขาโอนกลับคืนมา 10,000 นะครับแล้วเขาโอนกลับคืนมาให้ผม 10,000 นะครับ เขาบอกว่าผมขอยืมพี่ 10,000 ผมก็ให้ยืมนะครับโอนกลับมาให้ผม10,000เป็น 60,000 แล้วเขาต้องโอนกลับคืนมาให้ผมอีก 10,000 ผมก็ไลน์ไปถามเขาผมก็เฟซไปถามเขาคนคอนอีก 10,000 น้องจะโอนให้พี่หรือไม่นะครับเขาก็ไม่ตอบไม่อะไรผมก็เลยโทรไปโทรไม่ได้โทรกิจนะครับผมก็กดโทรแล้วก็วางกดโทรก็วาง2 ครั้ง พอสักพัก ก็กลายเป็นเรื่อง นะครับเขาไม่ได้โอนเขาก็ไปบอกกับพี่โบ๊ทว่า ผมเนี่ยไปเร่งไปกี้เขาให้โอนตังคืนมาให้เขาทั้งที่เงินตรงนี้เนี่ยผมอัดฉีดเขาด้วยซ้ำ แล้วขอยืมผมอีกผมให้ด้วยซ้ำผมไม่ได้ไปคิดอะไรกับเขาเลยแล้วเขาไปบอกกับพี่โบ๊ทว่า ผมไปเร่งเอาตังกับเขาให้โอนคืนมาให้เขา แล้วไปบอกในลักษณะเชิงว่าผมเนี่ยไปติดต่อจ้างเขาแล้วก็ไปบีบบังคับให้เขาล้มซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่เป็นความจริงนะครับนักมวยคุณมาขอตังค์แล้ว มาเร่งเอาตังค์มาจำกับผมเองนะครับตรงนี้นะครับผมก็ได้คุยกับพี่โบ๊ทไปแล้วว่าเปิดใจคุยกับพี่โบ๊ททุกสิ่งทุกอย่างให้พี่โบ๊ทได้ฟังนะครับก็คุยนะครับว่าวันนั้นได้ต่อสายคุยกับพี่โบ๊ทลำดับเหตุการณ์ให้พี่โบ๊ทฟัง นะครับ ลำดับเหตุการณ์ให้พี่โบ๊ทฟังว่าความเป็นมายังไงพี่โบ๊ทครับผมอึดอัดมานานและผมก็อยากจะพูดเหมือนกันว่าสิ่งที่นักมวยไปพูดว่าให้ผม มันไม่เป็นความจริงอย่างนั้น พี่โบ๊ทก็บอกผมนะครับว่าสกล นะครับ พี่ก็เห็นเราเป็นน้องนะ พี่ก็เห็นเราเป็นน้องแต่ถ้าในกรณีแบบนี้ นักมวยมันมาเที่ยวขอตังค์อยากจะล้มมวยถ้ารักพี่ เห็นพี่เป็นพี่อยู่ ต้องช่วยกันแล้วมาบอก ผมยอมรับนะครับว่าเราผิดตรงที่ไปโอนเงินให้นักมวยนะครับเราอาจจะคิดน้อยในตรงนี้นะครับ ไปตามเกมของนักมวยนะครับซึ่งผมยอมรับตรงนี้นะครับผมก็คุยกับพี่โบ๊ทไปแล้วนะครับผมก็ยอมรับในตรงนี้นะครับว่า เราไปโอนตังค์ให้นักมวยเราผิดตรงนี้แต่ผมไม่ได้ไปบีบบังคับเขานะครับเขามาเสนอ เที่ยวขอตังค์แล้วก็มาเสนอว่าจะล้มมวยเอง นะครับ นี่คือความเป็นมาแล้วก็ความจริงทุกอย่างผมก็ได้พูดกับพี่โบ๊ทให้พี่โบ๊ทฟังทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ผมยอมรับผิดนะครับผมก็ต้องขอโทษ FC ทุกท่านของผมนะครับซึ่งวันนี้ใครที่จะติดตามผมหรือไม่ติดตามผมไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากออกมาพูดคือผมลูกผู้ชายผมทำผิดตรงไหนผมยอมรับ นะครับผมยอมรับแต่สิ่งที่นักมวย ไปพูดมันไม่เป็นความจริงว่าผมไปเร่งเอาเงินคืนผมเนี่ยอัดฉีดมันด้วยซ้ำแชทผมก็มีเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้นะครับผมเนี่ยไปอัดฉีดมันด้วยซ้ำ20,000แล้วมันเป็นคนที่บอกว่าจะโอนตังมาให้ผม มันเนี่ยมาหลอกเอาตังผมด้วยซ้ำนะครับ ผมยอมรับนะครับผมยอมรับ ผมยอมรับเลยว่าผมโอนให้มันจริงนะครับตรงนี้ ผมผิด นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า ครั้งนี้ถือว่า เป็นบทเรียน ครั้งใหญ่สำหรับผม นะครับเป็นบทเรียนครั้งใหญ่สำหรับผมถือว่าเราไปเข้าตามเกมนักมวย เราพลาดตรงนี้เรายอมรับ วันข้างหน้าเราปรับปรุงแก้ไขตัวเองใหม่นะครับแล้วสิ่งไม่ดีพวกนี้ต่อจากนี้ ผมก็จะไม่คุยไม่อะไรกับนักมวยแล้วนะครับไม่ต้องเที่ยวมาขอตังค์หรือไม่อะไร ผมเนี่ยนะครับ ถ้าเห็นผมที่ผ่านมานะครับนักมวยเนี่ยผมอัดฉีดตลอด นะครับผมอัดฉีดตลอดผมไม่เคย คิดร้ายคิดอะไรเลยนะครับคุณเชื่อหรือเปล่านะครับผมอัดฉีดนักมวยเนี่ย 250,000 200,000ผมได้ 50,000 30,000ผมก็ดีใจแล้วครับผมอยากให้นักมวยเนี่ยได้ตังค์ นะครับค่าตัวเขาก็น้อย นะครับผมอยากให้นักมวยเขาได้ตังค์บางครั้งผมขีดเนี่ยผมไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคนอื่นหรอก นะครับผมให้นักมวยผมมีแต่ให้จากใจจริงนะครับ แต่สิ่งนี้ผมยอมรับว่าผมรู้สึกผิด ที่ ไปพลาดทำในสิ่งไม่ดีตรงนี้ผมก็ได้ขอโทษพี่โบ๊ทไปแล้วว่าต่อจากนี้ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้อีก ผมจะช่วยสอดส่อง ช่วยรายงานช่วยบอกพี่โบ๊ทเพราะ คำพูดที่พี่โบ๊ทพูดกับผมมาคือคำหนึ่งมันจริงใจผมมากว่าถ้าเองยังเห็นพี่เป็นพี่อยู่มีอะไรเองต้องมาบอกพี่ไม่ใช่เรามาซ้ำเติมกันอย่างนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณพี่โบ๊ทที่รับฟัง แล้วก็ เข้าใจ ในสิ่งที่ผมพูดนะครับแล้วก็สอนผมว่าตรงไหนไม่ดีเราอย่าไปทำตรงนี้เราต้องปรับปรุงแก้ไขนะคนเรานะครับ ไม่มีใคร ที่ไม่เคยผิดพลาด ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิด นะครับวันนี้ผมทำผิด วันข้างหน้าผมจะไม่กลับไปทำผิดในจุดนั้นอีก นะครับผมพูดตรงนี้เลยครับผมจะไม่ไปทำผิดในจุดนั้นอีกลูกผู้ชายทำผิดตรงไหนเรายอมรับแต่สิ่งที่ผมได้ออกมาพูดวันนี้ ผมไม่ได้แก้ตัว ผมไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีแต่เป็นสิ่งที่ผมอึดอั้นอยากจะออกมาพูดว่า นักมวยคุณอย่าไปใส่ไฟผม นะครับผมให้อัดฉีดคุณแท้ๆเนี่ยทั้งยืมนะครับทั้งยืม นะครับการที่เขาไปบอกเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะไม่อยากโอนตังคืนมาไงครับ กล่าวว่าบิดนะครับเอาง่ายๆมันไม่ใช่ตังคุณคุณก็ต้องโอนคืนมาสิถูกไหมครับคุณไม่ล้มก็จบไปคุณอยากล้มคุณมาติดต่อเร่งเอาเงินกับผม ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นคนกำหนดหมด นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่เข้าใจนะครับส่วน ใครไม่เข้าใจผม ก็ทำใจอยู่พักหนึ่งนะครับวันหนึ่ง ผมสร้างตัวเองมา จากเด็ก บ้านๆคนหนึ่งนะครับ ไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไรนะครับค่อยๆเติบโต ด้วยตัวเองขึ้นมานะครับแต่ถ้าวันหนึ่ง ผมทำผิด แล้วมันจะจบด้วยมือของผมเองผมก็ยินดีน้อมรับในจุดนั้น นะครับแต่ผมเชื่อว่าการที่เราออกมาพูดความจริง นะครับการที่เราออกมาพูดความจริง สังคมจะให้โอกาสเรานะครับไม่มีใครที่ไม่เคยผิด นะครับไม่มีใครที่ไม่เคยผิดนะครับ ลองไปย้อนดูภาพเก่าๆของผมได้เลยว่า ชีวิตนี้กับมวยผมมีแต่ให้จริงๆ คนที่อยู่ใกล้ชิดผมหรืออะไรเขาจะรู้เองนะครับว่าผมเนี่ยมีแต่ให้นักมวยจริงๆผมไม่เคยไปคิดเล็กคิดน้อยหรืออะไร นะครับผมสนับสนุนมวย ผมให้จากใจครับผมไม่เคยไปหวังอะไรอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ ออกมาพูดนะครับใครเข้าใจผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ เรื่องไม่ดีเราก็เก็บ ไว้เป็นเรื่องอดีตนะครับเราไม่สามารถที่จะกลับผมไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขในอดีตได้แต่ผมสามารถที่จะทำปัจจุบันให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ นะครับนี่ก็คือเรื่องจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในกรณีคนคอน นะครับที่ผมอยากออกจะมาพูดนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจ แล้วก็ รับฟังในสิ่งที่ผมพูดแล้วก็ให้โอกาสผมนะครับ ใครมีอะไร อยากจะสอบถามพูดคุยมาได้นะครับ เรื่องดังตั้งหลายวันแล้วทำไมเพิ่งออกมาพูดคือ ที่ออกมาพูดเนี่ย ผมรอทางพี่โบ๊ท คือ ผมรอทางพี่โบ๊ทว่ายังไงนะครับพี่โบ๊ทบอกว่าวันนั้นไลฟ์สดจะให้ผมเข้าไปหาแต่พี่โบ๊ท ติดไปเที่ยวที่ภูเก็ตผมก็ยังไม่ได้เข้าไปหากับพี่โบ๊ท นะครับยังไม่ได้เข้าไปหามันก็เลยเป็นเวลากินเวลามาเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับแล้วก็พอได้มีโอกาสได้ต่อสายคุยกับพี่โบ๊ท เปิดเผยความจริงให้พี่โบ๊ทได้รับฟังข้อเท็จจริงว่าเป็นมายังไงแบบไหนนะครับเป็นมาแบบไหนก็ได้พูดพอวันนี้ก็มีโอกาสได้พูดก็ต้องพูดมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า จะปิดข่าวหรือว่าอะไรนะการที่ปิดข่าวไปเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์เลยครับ มันไม่เกิดประโยชน์เลย ได้พูดเนี่ย ผมเนี่ยสบายใจด้วยซ้ำ นะครับ ผมได้พูดเนี่ย ได้พูดความจริงออกมาให้ทุกคนได้ฟังว่านักมวยเป็นยังไงนะครับนักมวยชื่อคนคอนเด็กคนนี้เป็นยังไง ผมก็สบายใจแล้ว ส่วนที่ผมผิด ผมยืดอกยอมรับ นะครับ แต่ส่วนไหนที่ผมไม่ผิด ผมก็พูดให้ทุกคนได้ฟังแล้ว นะครับ คนเรามันมีใครบ้างไม่เคยผิดพลาดนะครับ เราวูบหนึ่งนะครับ ในความรู้สึก วูบหนึ่งนะครับ ที่เราคิดน้อยไปนิดนึงนะครับ มันเกิดจากความรู้สึกที่คิดน้อยไปนิดนึงแค่นั้นเองครับ แค่สำนึกผิดเนี่ยมันก็ดีแล้วนะครับผมไม่อะไรมากหรอกครับ คนคอมันติดการพนันอยู่แล้วครับ มันติดการพนันอยู่แล้วครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนขอบคุณ FC แฟนคลับ แล้วก็ขอโทษเสี่ยโบ๊ทอีกครั้งนะครับ ต่อจากนี้ไปก็จะปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในสิ่งที่ไม่ดีเดินหน้าต่อนะครับ ใครจะมองยังไงก็ปล่อยเขามองไปนะครับจำไว้ว่าคนอย่างผมนะครับ มีแต่ให้นักมวยนะครับ